ลองไปดูบ้าน
ได้ดูไว้
ไม่นัด
ริมสุดอะบ้านไม่กินพอเห็นมุมปะล่ะถ้าเห็นมุมเผื่อมันตีกันเผื่อได้ steal
ไม่เห็นกำแพงปิด กำแพงปิดบี
รถมา
เซตนั่นแหละมาเซตกัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วบีตัวเนี้ย อะไรเพื่อน
มาเช็คกันมาเช็คกันมาเช็คกันมาเช็ค
มาเช็คบ้านมาเช็คบ้าน
เกือบตายนะเฮียเมื่อกี้
บ้านนี้เริ่มซ่าแล้วมาสาม
ครับว่าไงเป็ด
ไปกินดูไอ้นี่ขาดไหมพี่
ไหน
ในลาเบนที่เรามายังไม่มีคนมานะเว้ย
โอเค
เค
ไม่น่าเหรอ
เออไม่นัดอ่ะ
ไม่นั ดแต่ไม่ค่อยมีที่เล่นแล้ว
ผมช่วยได้
มาสามมาสามพี่มาสามมาเล่นได้พี่
ผมเห็นหน้าบ้านพี่ได้เลย
แล้วเดี๋ยวมันก็มาตีเราในที่สุดเอาง่ายๆอ่ะ
ใช่
เป็ดก็ช่วยพี่ได้ผมช่วยพี่เอาง่ายผมเป็นตัวโยกได้
เข้าใจตามนั้น
ฟัง ดูตรงนี้ขาดหนึ่งคน
ตรงนั้นเดี๋ยวนะ
ไม่พี่กินดูมาร์คสี่ไป
กูพยายามดูให้
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซัดกู
มันเราโดนเจาะอะไรไปอีกวะเมื่อกี้กูได้ยินเสียงแล้วใครเจาะ
ก็ ล้อเดิมล้อเดิมรถเดิมรถเดิม
อ๋อโอเคโอเคโอเคนึกว่ารถคันใหม่โดนเจาะไป บักกี้บอกว่าวัดใจเนาะ
ปัจจัยได้แค่นั้นบี
ไอ
เออสุดแล้วเพื่อนว่าไง
บีดูโซนนี้ไว้เนี่ยตรงเนี้ย
เออกูรอเสียงปืนอ่ะเป็ดกูจะรอพยายามแจมไว้ทางนั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูแจมให้เพื่อนมึงอะดูตรงนี้ได้ไอโบดูตรงนี้พี่กินดูตรงนี้ไว้
เป็ดมีแล้ว ไอ้นี่ เป็ดมาอยู่หลังคามาร์คสี่เดี๋ยวไม่เป็ดเห็นปะไปลองส่องไปเดี๋ยวจะเห็นมันเลย
เดี๋ยวรอ
แค่คูณแปด
พยายามดูอยู่
มันลงเดี๋ยวรอ
นี่
กูพยายามดูอยู่
มันลงเดี๋ยวรอมันลง ตอนนี้ผมต้องหาคิวพี่ดูมันไว้นะถ้ามันยิงผมอะ
ได้เดี๋ยวพี่มองให้เดี๋ยวพี่มองผ่านให้เลย
เฮ้ยเหมือนผมมามอง
ใช่ผมมองอยู่แล้ว
ใช่ผมมามอง
ใช่มันมองนานแล้วบอกมันมองนานแล้ว แต่มันยังไม่ยิงใครเว้ยมันแบบเดินไปเดินมาอยู่ว่าจะไปไหนดี
คือวงต่อไปอ่ะเราจะเล่นตรงกูอ่ะฟรีเว้ยแต่แค่ต้องมีคนดูตรงโบกับ
ตรงนี้เลย
บีอะขาด
กูพยายามดูอยู่
พี่มองสี่ผ่านให้ไม่ต้องห่วง
สามเนาะให้กูดูสามนะเป็ด
จนกว่าวงจะกินอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยถอย
ไม่วันนี้เพื่อนวันนี้
บนนั้นเหรอบนนั้นไม่เห็นว่ะ
มึงช่วยกูดูอ่ะ
ไม่แค่ ดูขาดไว้มันจะต้องเงยหัวมายิงเข้าใจปะ
กับส้มอ่ะมันแอบมันเงยหัวนะ
ได้แล้วเป็ดได้แล้วได้แล้วมีบ้านดูแล้วเป็ด
มันเงยหัวมาอีกแล้วมันเงยหัวมาอีกแล้วนะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เวลามันจะทำอะไรมันจะต้องเงยหัวมายิงเว้ยพวกนั้นอ่ะที่กูขีดอ่ะ
ระวังด้วย ใช่
เริ่มเงียบละเหมือนจะลงแล้วนะบนหลังคาที่พี่มาร์ค
เดี๋ยวมันก็คงลงมา mark หนึ่งผมอะ
ใช่ เนี่ย QC น็อกสองละ เหมือนซัดกันอยู่แถวๆหลังเขาตรงช่วงนอกวง mark สี่เนี้ย น็อกสองรอบละ เนี่ย โอเคเขาขวาเลยว่ะ
กูว่าแล้ววงต้องมาจบแถวโซนไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัส มีสโมคข้างบนนะดูดีๆ เฮ้ยเหมือนมีรถขับแสกมาเลย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ถ้าแสกมาทำพวกมึงเรียกกูเลยเดี๋ยวกูไปยิง
ไอ้เหี้ยตัวนี้คือตัวคีย์ที่มันลำบากเราไว้ระวังไว้ด้วยมาส้มกัว MM กับ QC บวกกันข้างบน
MM หมด
MM หมด
ไม่ขาดเลยวะ
มากูยิงมากูอยู่น็อกหนึ่ง
สวยพี่
ลำพูนเว้ย
อย่าพลาดน็อกนะ
ลำพูนน็อกสอง
เรามีเสียได้คิวตัวนั้น
ได้คิวสวย
สวยพี่ สวยพี่
แล้วก็ไอเป็ดไอมาร์คสี่อ่ะมัน
ว่า
ไอฟังก่อน MG คือ mark สาม MG คือ mark สามเขาเป็นคนปาระเบิดฆ่า
ถ้าอย่างนั้นมาส้มก็มี10 MG อีกตัวหนึ่งเว้ยมีตัวเดียว
มีโอกาส
QC เสียอีก
กับ QC ตีกัน
เด้ QC คือข้างบนที่พวกเราโฟกัสกันอยู่แหละ
เนี่ย MG เนี่ยไอตองอยู่หน้าเราเนี่ย
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจหน้าเราคือตองที่นอนแยก
ใช่ใช่ตัวเดียว ตัวทีเสียงหนึ่ง
โฟกัสตามหน้าที่นะหนัก
เออ
สวยเลยสวยมากเลยเดี๋ยวต้องตีกับ
โอเค
MG อยู่ดีเราอ่ะเหมือนเดิมเลย
ๆไม่ MG ยังเล่นได้ ยังเล่นได้ยังเล่นได้โฟกัสทัพเปอร์ไว้ทางซ้ายอ่ะ
กูเห็น mark สาม mark น้ำเงินกูวิ่งอยู่เป็น QC น่าเป็น QC ที่เหลืออยู่ไอตองน็อกไอตองน็อกน่าจะเป็นเดย์แล้วทั้งเงี้ย
เออมึงรอลาดไปเดี๋ยวกูกับพี่กินโฟกัสทางเส้นนี้
ใช่มึงต้องโฟกัสซ้ายไว้ใช่
โบย้ายไปทางกู
อะไรนะ
ย้ายมาอยู่ติดกับพวกกู
กูอยู่ติดมึงอยู่แล้วกูอยู่ข้างหลังมึงเองเพื่อน
โอเคเพื่อน
โอเค
กูอยู่ข้างหลังมึง
แค่ให้โบรอซ้อนไว้น้อง
ใครจะปาเนตใครจะอะไรบอกนะ
ไอ
ฟังกูนะเว้ยเดย์ไม่มีที่เล่นแล้วนะเว้ย
เว้ย
เดย์ไม่มีที่เล่นแล้ว
มันลงมาระเบิดตรงว่าไงเพื่อนว่าไง
โบ มึงอ่ะแค่คอยปา smoke ให้กูได้ปะ smoke ปิดหลังกูปิดบ้านเฮียเนี่ยเดี๋ยวกูปาดเอง
บ้าน รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องเลย
ไหนพี่บอก
เนี่ยปาตรงเนี้ยโบเนี่ยแช่ปาตรงเนี้ยโบเนี่ยปาตรงเนี้ย
บ้านในวงใช่ไหมบ้านในวงนะบ้านในวงนะใช่ไหม รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เดย์อยู่ตัว mark สี่พี่บี
ได้ตรงนี้ที่ mark เลย
ครับพี่กิน
พอรถมันขับมาเดี๋ยวกูเรียก
รู้เรื่อง
เป็ดพี่อาจจะหันไปยิงเดย์ได้แล้วเรียกพี่นะถ้าซ้ายมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยผมอาจจะได้คิวตัวหนึ่งว่ะผมรอสโมกกันหมดอยู่
พี่รอซ้อมอยู่ พี่ดูสองทางเลยตอนนี้เดี๋ยวผมให้ ดูด้านเหตุการณ์ MG น็อกเอ้ย MG น็อกหนึ่งตัว MG
กูดูขาดอยู่ยังไม่ยิงกันเรายิงไปก่อน กูดูให้
ข้างบน น็อกน็อกน็อกหนูลินน็อก
สวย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 
เก็บคิว
หนูลินน็อกข้างบนสุด
เก็บคิวได้ป่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้โดนล้านไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้อ้าวโดนลัดว่ะ
ใช่โดนล้านไปแล้ว
ได้ assist แล้วกูนึกว่าพี่กินได้
เท่ากับเดเทหมดแล้วครับเหลือเมจิก
โอเคซ้ายยังไม่เห็นเลยนะ คิดว่าไม่มีนะซ้ายอ่ะ
โอเคเพื่อน
ยิงเลยยิงเลย ตอนนี้เราต้องกระจายหาคิวนะถ้าอย่างเงี้ย
โอเค
ขยับขยายดูเมจิกหน่อยเพื่อน
โฟกัสมันอยู่ไอ้มุม
mark สาม mark สามน้ำเงินน้ำเงินมีก้อนหินที่ smoke มันแยกอยู่ตัวหนึ่ง
ไอบี เมจิกอะตองอยู่ป้ามา
ตายไปแล้วพี่ตายห่าไปแล้ว
ตายแล้ว ตายไปแล้วเนาะโอ้ยงั้นดีงั้นดีงั้นดีมากเลย
ตายแล้ว กูเห็นแต่สโมกไม่เห็นคน
คนอยู่ก้อนหินเลยโบ
บวกกันบี
เมจิกน็อกหนึ่งกับเปิม
วิ่ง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  เจ็บมากอยู่รถไฟไหม้ที่มีก้อนหินมากูไปเป๊ะ กลับไปปาระเบิดได้ช่วยเพื่อน อยากออกไปฆ่าชิบหายเลยวะไอ้เหี้ย
เสียงรถเป็ดได้ยินปะ
ไม่เห็น
เป็ดไม่เห็นใครเลยเนาะ
ไม่เห็นเลยพี่ แต่ก่อนหน้านี้เห็นมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ว่าไปไหนวะ
ใช่พี่ไม่พี่ว่ามันคือปู่ชิวเว้ยที่มาดูซ้ายให้เพื่อน แล้วก็ส่งเดเทแล้วก็ให้เท
เป็นไปได้
เฮ้ยเหี้ยเนิน mark กูสามารถไปได้บ้านหลังมีปะเนี่ยถ้าหลังไม่มีวิ่งไป mark กูไปหาหลอยได้เลยนะเว้ย
ตรงเนี้ยไม่มี
เออเอากูไปนะ
ไปเดี๋ยว
กูไปได้กูไปได้กูไปหลอยแค่หลอยคิวเอาคิวเฉย
อ่า
น่า
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
อ๋อหลังรถโอเค
บีบมันบีบมันบีบมันให้มันเล่นยาก
เฮ้ยท่านก็ส่งบีไปคนเดียวพอ
ใช่ใช่ใช่
มั่นใจว่า safe นะ
เออ
ดูมุมขวาตัวเองด้วยบีมองไว้ก่อนระวังมุมตัวเอง กูซ้อมอยู่ วิ่งกลับวัดขวา
เอามาหนึ่ง
วัดขวานี่นอนอยู่สวยบีเอ็มเมจิหมดเลยหมดเอา
หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวเปิมถ้าเปิมได้วงเรา
จะไปก็ไปจะไปฆ่าก็ไปฆ่า
ปีดันมาไว้ไม่เดี๋ยวมันต้องบีบมาหาเราเป็ดไม่จำเป็นเว้ยใช่
ไม่เปิดมันต้องวิ่งมาหาเรา
ล็อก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 กูกลับกูกลับกูกลับล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
เราค่าเปิม
กูล็อกให้กูล็อกให้กูล็อกให้
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมเนื้อ mark 3ด้วย mark 3ด้วยล็อก mark 3ทุกคนพร้อมแล้ว
เปิดอยู่ข้างถนน
เออ
พร้อมกูล็อกให้มาสับกูล็อกให้
มากู
วิ่งอยู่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 
แล้วก็ mark สี่มีตัวหนึ่งนะ
ฟังโกฟังโก
ฟังอยู่
ตรงเนี้ยเราถ้าตรงเนี้ยเราเล่นได้เพื่อไปยิงตรงนี้เหมือนกันนะ
โอเคเป็ดเป็ดเป็ดอันนี้มึงต้องนำเพื่อนในทางนั้นเป็ด
นี่แหละรูมาร์กหนึ่งเนี่ยมึง
ไอ
ไอ้โบไปโบมึงไปดูคำสั่งเป็ดไปแล้วมึงไปไอ้นี่คิดเอาว่ามึงจะเล่นยังไง
แม่มึงปีนกล่องเนี่ยมึงก็เห็นแล้วมุมแต่ละจุดอะ
ให้กูปีนเหรอให้กูเปลี่ยนใช่ไหมหรือว่ายัง
เออ
เค
ไง
ไม่มึงก็ปีนมาดูดิหมายถึงว่าถ้าไอ้ตรง mark น้ำเงินน่ะมันมาแล้วมันยิงฟรีอ่ะมึงก็เนี่ย
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นมุมละ
เออ มึงย้ายไปตรงนั้นไปยิงฟรีได้
รู้เรื่อง
ยิงเก็บคิวอะไรอย่างเงี้ย
กูขอแพ็กกับเพื่อนก่อนนะ
เออแพ็กกับเพื่อนก่อนแล้วค่อยไป
โอเคตามนั้น
เฮ้เพื่อน
ค่าเปิมก่อนค่าเปิมก่อนรอค่าเปิมก่อน
นี่ mark กู mark กูตรงต้นไม้
110 110 ผมมา
ใช่ mark สี่กู mark สี่กู
พี่กินฝั่งพี่เอาเปิมได้ป่ะ
วิ่ง หัวแตกจะน็อกจะน็อก3 เมตรแล้วน็อก ได้คิวได้คิว8 บิตเปิม2ตัว mark กูเปิม2ตัว mark กูโผล่จะมาเปิดน็อก
โบระวังโบระวังปั๊มยาไปปั๊มยาไป
ปั๊มอยู่
วิ่งขึ้นตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่ง
ยิงไปเรื่อยพี่ยิงไปเรื่อย
ขึ้นขวาบนไปแล้วตัวหนึ่งขึ้นขวาบนไปแล้วตัวหนึ่งจะลงถนนขวามือกูว่าทีมเรา 100% ถ้ามีรถ
ไม่น่ามีพี่ที่ผมดูไม่น่ามี
อ่ะเข้าใจ
มันไม่มีรถแล้ว
วิ่ง 2ตัว
หลังหิน
นี่ตัวขวามือมา
เฮ้ยที่เดิมที่เดิมที่ยิง8 วีแล้ววิ่งอยู่
เรื่อง
จะน็อกจะน็อก
หลังหินสมองละ
กูรอค่าเปิมอยู่
ได้ยินตัวขวาบนใช่ไหม อย่าลืมตัวขวาบนนะ
ครับ
ชัปเปอร์เจ็บชัปเปอร์เจ็บกูยิงชัปเปอร์ไปด้วยเปิมน็อกไปแล้วตัวขวาบนน็อกแล้วเหลือตัวก้อนหินตัวเดียว
ไกลๆเจ็บ
ชัปเปอร์คือตรงนี้ mark สี่กูชัปเปอร์ก็ต้องออกเหมือนกันมองชัปเปอร์ด้วยเผื่อตัดได้
ครับพี่ดูอยู่
กูได้ ตาย
สวยพี่
ชัปเปอร์ตาย
ฟังผมเปิมยังไม่หมดเปิมยังไม่หมดเปิมมาข้ามถนน
แล้วชุบแล้วเปิมชุบแล้วมี2ตัวที่เดิมมากู
ชุบแล้วเหรอวะ
ชุบแล้วชุบแล้วพี่ว่าชุบพี่ว่าชุบนะ
เฮ้ยมุมกูยิงฟรีหมดเลย
ไอ้โบไปโบ
อันนี้รัด
ไอ้โบไปหายเป็ดหน่อย
มาแล้ว
ไอ้บอกไปบีฟังพี่บีอยู่หลังต้นไม้นี้
มากูมันปาระเบิดใส่ห้องน้ำอยู่ปาระเบิดใส่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้2ตัวตรงนี้
โอเค
เคเดี๋ยวพี่ต้องไปเปิดกับบีก่อนนะ
หลังหินหลังหินโบยิงได้โบ
เฮ้ยพี่กินผมคนเดียวไหวพี่กินพี่กินไปพี่กินผมคนเดียวเอง
โอเคน้องอยู่ต้นไม้ mark สี่นะ
ครับพี่ครับพี่ครับพี่
วิ่ง
ข้ามละ
กูเล่นมุมเดียวมึง
วิ่งบี
มันรอดแล้วมันรอดแล้วมันรอดแล้ว
ปาไปแล้ว ไม่เป็นไร
โบยิง
พี่มาแล้วเป็ด ตามไหม
ไหวบ้าน
เปิดไปฆ่าคนให้อีกห้องน้ำล่าง เปิดไปฆ่า8 บิตหมดแล้ว
โบ มุมเดิมมุมเดิมโบเรายิงได้ห้องน้ำอ่ะ
กูฉีกซ้ายมากูฉีกซ้ายมากูฉีกซ้ายมา
เป็ดกูขยับมาข้างหน้าแล้วเพื่อน
กูว่ากูได้เปิมกูว่ากูได้เปิมกูเห็นมุมเปิมเดี๋ยวรอวงหน้ากูได้คิวฟรี
ตรงมีมุมไหนเล่นได้บ้างเป็ด
นี่ไงมุมกูนี่ ตรงนี้เล่นได้
เรา
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ยังมีตัวให้ประคองอยู่
มาร์คหนึ่งเล่นได้ 3A 3A เล่นกับบ้านอย่างนี้ 3A ไม่ครบแล้วนะ ดัก
เข้าใจ
3A เล่นกับบ้านโอเค
ตบไม่ให้เขากลับได้ตัวหนึ่ง
โอเค
ได้ครับ เฮ้ยขึ้นหลังคาได้ป่าวะบี หลังคามึงอ่ะบี
ขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาแล้ว
เออถ้าขึ้นหลังคาได้โคตรดีเลยบีหลังคามึงอ่ะ
เปิมนอนอยู่ตรงนี้
ครับพี่ครับพี่ครับพี่พี่กำลังจะขึ้นพี่หาวิธีขึ้นอยู่
มี 3A เหลืออย่างเงี้ยตัวหนึ่งกูต้องไม่ให้เขากลับ
อ่ะพี่ช่วยมองเป็ดพี่ช่วยมองน้องแป๊บนึงนะมาร์คเหลืออ๋อที่มีรถกระบะจอดใช่ปะ อ่ะพี่สโมนะ
เฮ้ย
เฮ้ย 3A ดักย้ายมาตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไอ้ ตัด เห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มึงฟังกูมึงฟังกูตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้
ไม่ฟัง
เฮ้ยไปเลยดีกว่าเปล่าเดี๋ยวกูดักตบให้
มันมีเปิม
มันมีเปิม
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งกูล็อกให้มึงไปก่อนไป
ไม่ไปกัน3คนเดี๋ยวกูเก็บให้ก็ได้เติมตัวนั้นน่ะ
อ่ะโอเคโอเคโอเคแต่มึง
ไปแล้ว
ฟัง
จะไปไม่ได้นะมอไซค์กับกูไปนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟังกูตรงนี้มีตัวหนึ่ง
บี
เนี่ยตรงเนี้ย
บี
เอาเปิมก่อนเอาเปิมก่อนเอาเปิมก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้นไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น reset ก่อนเป็ดบอกใหม่ได้บอกใหม่ได้ไม่เป็นไรน้อง
mark 3กูมี
เปิมตายเปิมตายเปิมตาย
เติม
เรา4-3 ตอนเนี้ย
ค่อยๆเล่น ให้กูลงไปไหนเป็ด
mark หนึ่งกูอะตรงเนี้ยมันอยู่พวกมัน
อ่ะ
เออมันอยู่ mark 3กูตัวนึง
เฮ้ยเนินนี้มีตัว
เอาง่ายๆไม่เป็นไรเป็ด reset เดี๋ยวกูรวมเล่นกับเพื่อนโอเคป่ะโอเค
รวมเล่นกับเพื่อนไปเลย
มาอยู่ซ้ายตัวหนึ่ง สู้ซ้ายก่อน
เออต้องสู้ซ้ายป่ะบี
ซ้ายวิ่งมาอยู่หน้าวงอยู่หน้าวงอยู่หน้าวงหาเลยหาเลย ค่อยๆนะ
กูระเบิดให้
มันแฟดเบรก
หัวแตกหัวแตกไอ้ซ้ายหัวแตก
เราวนซ้ายไม่ได้ถ้าเราวนซ้ายเราน่าจะโดน
ไอ้หัวแตกปั๊มยาอยู่
เดินไม่ได้เดินไม่ได้น่าจะโดนขวายิง
พี่ยิงขวาให้พี่ยิงขวาให้บี
ผมดูซ้ายอยู่รอบีรออยู่นอกวงบี
โอเคโอเครอหลบก่อน
มึงสองคนดูซ้ายไว้กูดูขวาให้
กูหาที่ไอ safe ก่อนหาที่หลบก่อน
กูเจ็บนะ
มันวิ่งไปหลังหินแล้วมันวิ่งไปหลังหินแล้ว
มันอยู่นอกวงอยู่เป็ดพวกกูเดินไม่ได้เพื่อน
ต้องบุกต้องกำหมัดรอ
คือแบบเฮีย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยเพื่อน
ไม่เป็นไรเป็ด reset ก่อนน้อง
มัน smoke อยู่มัน smoke อยู่
ชนะได้
ไม่ผมไม่อยู่ในวงนะผมตายฟรีนะตอนเนี้ย
ไม่ฟังกูไปฉีกไปช่วยตรงมุมที่เป็ดบอก
ไม่ต้องแยกแล้วเล่นไปเลย
เฮ้ยมันแฟดมาด้วยมันดันซ้ายขึ้นมาระวังด้วย
เออกูช่วยมองอยู่ ช่วยมองอยู่
มันอยู่ตรงนี้สองตัวหน้าเราอะ รอข้างซ้ายก่อน อยู่หลังหิน
ตายละ
เดินตอนนี้ มันเล่นไม่ได้บีมันเล่นไม่ได้
มาเล่นได้มาเล่นได้มาเล่นได้ฟังผมมาเล่นได้
ไปซ้ายซ้ายรอข้าซ้ายก่อนแล้วเล่นขวากัน
ไม่มึงฟังกูนะว่าจริงๆเราขับรถมอเตอร์ไซค์3คันเนี่ยรถจิบ buggy ด้วยไปเนินที่เป็ดบอกได้3คนเราอะ
มึงเล่นฝั่งเดียวไปเลย มึงเดี๋ยวมึงโดนยิงตรงเนี้ยไอ้ที่ mark หนึ่งมี2ตัวแล้วขวาหนึ่งตัว
เอาที่นี่แหละ
ตรงขวาโดน ความยา
กูจะขับไปเนินมาร์ค3นะเป็ด
ไม่ต้องไปไอ้เหี้ยมึงก็จะวัดไปดิมันอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย
มันอยู่ในวงไม่มันอยู่ในวงมากกว่าเรานะเว้ย
ไม่มากมันมีแค่2ตัวมันมีแค่2ตัวมึงจำไว้มันมีแค่2ตัว มึงก็เดินตบไปเลยดิ
เจ็บหนึ่งกูเอา
เออเนี่ยมึงก็เดินวัดไปเลยดิ ไอ้บบไอ้บีปาแฟดไปแล้วไอ้บีปาแฟดไปแล้วโดนนะแฟดลูกเนี้ย
แต่ว่าแม่ยังไม่ได้เหมือนกัน
กูยิงขวาต่ำ
เดินแล้วเดินยัดไปเลย
กูเล่นขวาต่ำให้
แฟด
ไอ้บัวปืนก็ตบ
ไม่ใช่ครับผมเป็นสโมกฮะ ปั๊มยาขึ้นมาเจมส์ บอลไปแล้ว ขาดนิดเดียวได้ไปก่อนเรียบร้อย
MITH โอ้โห
มาจน แรกของ MITH นะครับผมขึ้นไปอยู่คือยังอยู่โซนตกชั้นก็จริงแต่ว่าแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
ไม่เป็นไร
เรากลับมาได้เว้ยแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลัง
ปิดเสียงก่อนไปรอ